เครื่องหมายการค้านะครับเป็น SCB ไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็เป็น กระทิงแดงอะไรต่างๆเป็นเครื่องหมายการค้าเนี่ยก็คือรักคุณเท่าฟ้าอย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วพอจัดหมวดหมู่มาก็จะมีได้อยู่6หมวดหมู่นะครับก็คือเป็นภาษาภาพที่เราเห็นพวกจากงานจราจรต่างๆสัญลักษณ์เช่นว่ากรมวิทยาลัยช่างศิลป์นะครับเครื่องหมายการค้ากินสปอต แล้วก็เครื่องหมายเป็นตัวหนังสือแคนนอนอะไรเนี่ยก็คือ letter mark นะครับภาษาภาพและตัวอักษร combination อะไร mark เนี่ยนะครับโออิชิอะไรประมาณนี้ครับรวมทั้งหมดเนี่ยเราจัดเป็นได้ทั้งหมด6กลุ่ม6กลุ่มเขาเรียกว่าภาพสัญลักษณ์นะครับ อันนี้เปิดผ่านนิดนึงครับก็จะเรียกว่าเราเอายกตัวอย่างของไทยพาณิชย์มานะครับไทยพาณิชย์เนี่ยเขาคิดก่อนเลยว่า เขาจะออกแบบโลโก้อย่างไรดีที่ให้มันเป็นโดนใจของคนนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือว่าเขาต้องสร้างสัญลักษณ์ให้คนจำได้ว่าอันนี้คือเป็นไทยพาณิชย์นะครับถ้าเราดูตรงกลางอ๋อนี่ผมชี้เมาส์ อ๋อเมาส์ไม่ได้เพราะว่าผมเปิดคือตรงกลางเราเห็นเป็นใบโพธิ์ใช่ไหมครับ หรือว่าคนเห็นเป็นลูกศร นะครับมันใบโพก็เขาก็มี ความคิดว่าใบโพเนี่ยมันร่มเย็นมาฝากเงินกับที่เนี่ยมันไม่ไปไหนมันร่มเย็นอยู่กับลูกกับหลานได้ นะครับแล้วก็ใบโพเนี่ยถ้าเกิดเราเอากลับหัวปุ๊บเป็นหัวใจ เป็นหัวใจปุ๊บก็คือบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ต่อลูกค้ารักคุณงี้ประมาณนี้ครับ นะครับแล้วสีของตัวสีส้มนั่นมันก็จะเป็นตัวแม่สีที่ตัดกันนะครับตัวสีส้มก็ให้พลังในการมีอำนาจต่างๆนะครับแล้วก็ตัวสีเขียวนี่เขาก็จะปีอัตลักษณ์ของเขาเดี๋ยวผมจะเปิดต่อไปนะครับก็คือเรื่องของตัวเนี่ยครับเขาเรียกว่าสีต่างๆเนี่ยก็คือไอ้ที่ว่าสีนั่นก็คือสีทองก็คือความรุ่งเรืองถ้าเกิดเราผลิต โลโก้ให้กับร้านทองเราก็ต้องทำสีทองนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวหรือสีม่วงนี่ก็ได้ สีม่วงนี่คือพลังอำนาจนะครับ รูปร่างเนี่ยที่ผมบอกก็คือใบโพกับหัวใจนั่นเองนะครับการที่ต่างๆที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกกันว่าทัศนธาตุทัศนธาตุทัศนะมันแปลว่าการดูนะครับธาตุมันหมายถึงว่า รวมองค์รวมต่างๆของทั้งหมดรวมกัน มองเห็นเรียกว่าทัศนธาตุนะครับ นะตัวนี้ก็คือว่า สัดส่วนในการออกแบบนะครับเราก็ต้องทำสเกลแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือใบโพอะไรนี่ประมาณนี้และองค์ประกอบก็อย่าให้มันเบี้ยวนะครับเวลาเราจะออกแบบอะไรเราต้องตั้งสเกลให้แน่นอนก่อนเพราะว่าถ้ามันบิดเบี้ยวไป มันเปลี่ยนความคิดนะ ถ้ามันเบี้ยวไปอ่ะมันต้องมีปัญหานะครับแล้วมันเปลี่ยนความคิดแล้วมันดูไม่รุ่งเรืองอ่ะมันต้องมีความสมดุลนะครับ คุณค่าไอ้นี่ที่เขาออกแบบมาก็คือว่า ความรักเอาใจก็คือสีแดงเนี่ยสีแดงแล้วก็ใบโพเนี่ยใบโพตัวที่ว่ามีเป็นความรักใช่ไหมครับเวลากลับหัวเขาบอกว่าการบริการที่ดีนะครับพลังความรุ่งเรืองเขาเรียกว่าองค์กรนั้นนะมันมั่นคงเขาก็เวลาตัวนี้ไม่ใช่เล่นนะครับเวลาเราไปผลิตเนี่ยเราจำไว้อะสีเนี่ยที่เขาเรียกว่าพลังอำนาจเนี่ยครับเป็นสีม่วงเนี่ย เราไปใช้ได้หมดเลยนะตัวเนี้ยสีม่วงเนี่ยเป็นพลังอำนาจเวลาเราจะไปออกแบบให้กับ กำนันสวัยโหดร้ายเราจะไปออกแบบสีชมพูยังไงเราก็ต้องออกแบบให้มันมีพลังอำนาจอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยรุ่งเรืองความรุ่งเรืองเนี่ยเราก็จำสีทองเอาไว้สีแดงสีชมพูความรักประมาณนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์เราจะไปออกแบบให้กับอะไรก็ได้เราอาจจะเอาเป็นออกแบบข้าวมาเป็นรวงข้าวแต่เราไปขายไข่มันได้ที่ไหนเรา มันต้องให้มันสอดคล้องกันไง สรุปหลักการ ออกแบบภาพสัญลักษณ์นะครับก็คือเรื่องของแนวความคิดนะครับแล้วก็หลักการจัดองค์กรประกอบศิลป์ทัศนธาตุและเทคนิควิธีการคุณค่าและความหมายของการออกแบบนะครับแล้วมารวมเป็นการออกแบบแบบเป็นตาสัญลักษณ์นะครับก็ต้องใช้แบบ4อย่างนี้เอามาประกอบกันนะครับ ก็การออกแบบภาพสัญลักษณ์ที่ดีจะต้องสื่อตัวตนได้ต้องเป็นที่จดจำแล้วก็ ต้องสื่อได้แม้ไม่มีสีสันครับแม้ไม่มีสีสันคืออะไร